ไม่รู้หนูจะอธิบายยังไงหนูรู้ว่ามันทำใจยากแต่เราต้องทำให้ได้ มันทรมานค่ะมันทรมานมากๆยายหนอมสวัสดีค่ะ ต่อให้มีคนปลอบใจเราเท่าไหร่มันก็ไม่เท่าที่เราทำใจได้ยอมรับมันค่ะเราต้องยอมรับมันนะ ไม่มีใครปลอบใจเราได้หรอกค่ะ ต่อให้มีคนโอบเราทุกๆวันนะ มันก็ไม่เท่าใจเรายอมรับตรงนั้นว่าเออเราสูญเสียแล้วนะไม่มีทางที่จะกลับกลับมาได้แล้วมันคือความจริงค่ะ ไม่ใช่ว่าคนที่นิ่งแล้วลืมได้แล้วไม่มีความรักไม่มีความผูกพันไม่ใช่หรอกค่ะชีวิตเราที่เหลืออยู่เราต้องรักษามันไว้ให้ดี นะเราต้องรักษาชีวิตเราไว้ให้ดีอ่ะ ไม่งั้นเราก็จะกลายเป็นภาระของคนอื่นที่เขาก็รักเรา ขอบคุณค่ะพี่เรียม ถ้าเรายังไม่ลุกขึ้นเราจะกลายเป็นภาระของคนอื่นเขาที่อยู่ใกล้ๆเราที่เขารักเรานะไม่มีใครให้กำลังใจเราได้เท่าตัวเราหรอกค่ะยอมรับมันเถอะว่ามันเกิดอะไรขึ้นยอมรับในสิ่งที่เราสูญเสีย นะ หนูก็เหมือนกันต่อให้ใครมาว่าหนูไม่มีความผูกพันไม่มีความรักไม่มีอะไรก็ช่างอะนะเพราะว่าคนพวกนั้นมันไม่เข้าใจเราหรอกค่ะเราไม่จำเป็นต้องไปอธิบายด้วยแล้วคนที่มาปลอบมาโอบเรานะคือคนที่หวังดีถ้าเรายังแย่อยู่แบบนั้น ความ เมตตาความโอบความเข้าอกเข้าใจจากคนรอบข้าง มันก็ไม่ช่วยให้เราดีขึ้นได้หรอกแล้วนอกจากนั้นก็ยังทำให้คนที่เขาอยู่ข้างๆเราเสียใจด้วยนะที่เขาดึงเราขึ้นมาไม่ได้นะ มันยากค่ะมันยากนะพี่เตมันยากจริงๆแหละ มัน ไม่มีใครทำใจได้หรอกแต่เราต้องยอมรับนะ นี่ไงพี่ก็เหลือลูกสาวอีกคนเหมือนกันเลี้ยงเดี่ยวเหมือนกันพี่ต้องมองเขาแล้วก็เข้าใจด้วยนะว่าถ้าเขาเห็นแม่เขาเป็นแบบนี้แล้วเขาจะรู้สึกยังไง พี่การเวลาสวัสดีค่ะดีใจจัง <laughs> คนเก่าๆมาเยอะเลย ซิมอ้วนสวัสดีค่ะ คนที่อยู่ใกล้ๆอ่ะลูกพี่คนที่เหลืออยู่เขามองพี่ที่เป็นแบบนั้นแล้วพี่คิดดูว่าเขาจะเสียใจแค่ไหนพี่ต้องเข้มแข็งให้ลูกเห็นนะ พี่ต้องเข้มแข็งสิคนที่เขาเหลืออยู่อ่ะเขาก็รักพี่นะ พี่วินยูสวัสดีค่ะ พี่มองเขาแล้วพี่สงสารเขาไหมคนที่เขาเหลืออยู่นะคนที่อยู่กับพี่อ่ะพี่มองเขาแล้วพี่สงสารเขาไหมถ้าพี่สงสารเขาพี่รักษาคนที่เหลืออยู่ไว้ให้ดีๆพี่อย่าเอาชีวิตพี่ทิ้งไปกับสิ่งที่มันกลับมาไม่ได้คนที่เขากลับมาไม่ได้อ่ะนะมันไม่มีประโยชน์ค่ะ มันดูเป็นคำพูดที่มันไม่น่ารักสักเท่าไหร่นะแต่มันคือเรื่องจริงค่ะแม่สาจะพูดตรงไปหน่อยนะ แม่สาพูดตรงไปหน่อยแต่มันคือเรื่องจริง ถ้าพี่ดึงสติตัวเองไม่ได้นะคะดึงตัวเองออกมาจากความเศร้าอันนั้นไม่ได้อะคนที่เขาอยู่กับพี่เขาจะเสียใจมากๆนะ เออพี่เป็นแม่ใช่ไหมคะพอพี่เป็นแม่เนี่ย ก็จะเป็นร่มโพร่มไทรเป็นใบบุญของคนที่เหลืออยู่ของคนที่เป็นลูกที่เหลืออยู่เวลาทุกครั้งที่พี่เศร้าพี่เสียใจพี่ไม่สบายใจลูกของพี่เขาก็ไม่สบายใจหรอกค่ะนะ อืมพี่อยู่ไกลกอดใครไม่ได้เลยอืมให้กำลังใจตัวเองนะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ หนูก็ไม่ได้กอดไอ้ดิ้งนะ <laughs> ไอ้ดิ้งก็เป็น คนแข็งๆเหมือนกันนี่แหละแข็งเหมือนแม่นะทื่อๆเหมือนกัน อืมเศร้ามากพี่ประสงค์ไปนอน <laughs> ได้แล้ว ไม่รู้จะบอกยังไงดีมันอธิบายยากนะ พี่ยังโชคดีกว่าแม่สานะอันนี้แม่พูดเข้าข้างตัวเองหน่อยนึงพี่ยังโชคดีกว่าแม่สาตรงที่พี่ไม่มีใครซ้ำเติมเหมือนแม่สานะคะนะแม่สาเสียลูกไปนี่เสียแบบไม่ได้สั่งลากันเลยแล้วหนูยังถูกซ้ำเติมจนเนี่ยทุกๆวันเลยหนูยังถูกกระหน่ำถูกซ้ำเติมทุกวันนอกจากคนภายนอกที่เราคิดว่าเออเราไม่ใส่ใจก็ได้แล้วยังมีคนภายในอีกที่เจ็บที่สุดนะคนที่เราคิดว่าเขาเข้าใจเราที่สุดอ่ะเขายังซ้ำเติมเราหนักขนาดนี้นะพี่โชคดีกว่าหนูเยอะเพราะฉะนั้นพี่อ่ะ สร้างกำลังใจให้ตัวเองความเศร้าไม่สามารถที่จะดึงให้คนที่ตายไปแล้วกลับมาได้หรอก นะ พี่สิริรัตน์สวัสดีค่ะ มาคุยกับเพื่อนๆค่ะเหงาก็มาคุยกับเพื่อนๆมาตรงนี้แหละค่ะ มาตรงนี้มาระบายได้ค่ะ ระบายได้เลยว่าวันนี้พี่เศร้ามาก วันนี้พี่เสียใจมาก วันนี้พี่คิดถึงมาก พี่ระบายได้ พี่ระบายตรงนี้เลย ทุกคนพร้อมที่จะอยู่เป็นกำลังใจให้นะ กอดทุกคนได้เหมือนกัน เหมือนแม่สานี่แหละ ก็คุยกับทุกๆคนเหงาก็ขึ้นไลฟ์ก็คุยกับทุกคน กอดทิพย์ก็กอด <laughs> นะพี่แตงสวัสดีค่ะ แม่พานิชสวัสดีค่ะ ใช่ไหมพี่เต กอดทิพย์เราก็กอดอะกอดกันทุกวัน กอดทิพย์ก็กอด พี่ยูโดสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะแม่พานิชแม่กางเกงถึงยังคะ หนูส่งไปรอบหลังเออสองวันแล้วนะ วันนี้วันที่สามหรือเปล่านะ อืมหลายๆคนอยู่คนเดียวเหมือนกัน หลายๆคนก็สูญเสียเหมือนกันนะคะประแจของแม่สาพี่เอกก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเหมือนกันค่ะ แม่สาก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเหมือนกัน กอดใครได้ไหม ก็ไม่กล้ากอดใครหรอกค่ะ ต่อให้อยู่ในหมู่บ้านแถวนี้ก็ไม่กล้ากอดใครหรอก ขับรถไปไหนมาไหนก็ไปคนเดียว อยู่กับไอ้ดิ้งกอดไหม ไม่ค่อยเลยค่ะ <laughs> อยู่กันสังคมก้มหน้ากับไอ้ดิ้งนะ รักกันไหมรัก กอดกันไหม ไม่กอด <laughs> นะ ตรงนี้กอดทิพย์แต่ก็กอดทุกวัน เหงาก็ขึ้นไลฟ์ ถ้าพี่เหงาพี่ก็มา วันไหนพี่บอกเออวันนี้พี่เศร้าจังเลย พี่เสียใจจังเลย พี่รู้สึกว่าพี่อยู่ไม่ไหวแล้วนะ หรือว่าอะไรก็ระบายกับเพื่อนๆได้เลยค่ะ เพราะว่าพวกเราจำกันได้นะ พี่ระบายได้เลย ทุกคนพร้อมที่จะรับฟังนะ อืมบางวันนอนไม่หลับก็ยังมาอยู่เป็นเพื่อนแม่น้องเลยค่ะพี่ศิริรัตน์ขอบคุณมากๆนะคะ หลายคนก็อยู่แบบเออบางคนบางท่านก็อายุมากนะคะ ลูกหลานไปทำงานแล้ว ไม่ได้สูญเสียอะไรแต่ว่าก็เหงาก็มีนะแม่สาเข้าใจค่ะ ไม่ได้สูญเสียอะไร แต่อยู่คนเดียวก็เหงาก็มีนะ อะไรผมจะแย่พงทุกวันก็แม่สาเจ้านัดมานี่เขาไม่ไว้ชีวิตพี่นะพี่ประสงค์นะไม่ได้ใจดีเหมือนพงนะเจ้านัดนะแล้วบล็อกแบบใส่ซื่อด้วยนะพี่ประสงค์นะพี่โบสวัสดีค่ะกอดกอดค่ะ พี่โบก็น่าจะอยู่นู่นคนเดียวเหมือนกันค่ะเวลาพี่โบเจอปัญหาพี่โบก็มากอดกับพวกเราแบบนี้เหมือนกันค่ะ ฮ่า ไม่เป็นไรนะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ใจเรานี่แหละค่ะ นะทำใจยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะเราก็จะไม่ทุกข์ถ้าเราไม่ทุกข์คนอยู่ใกล้ๆเราก็จะไม่ทุกข์ค่ะ เข้าใจว่ามันมันทำใจยาก